ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานกับ Tatler นะคะ Best in Asia นะคะ มากกว่าแค่เรื่องอาหาร แต่ว่าอาหารการกิน accommodation ทั่วเอเชีย Best of the best คือมาร่วมกันที่นี่ที่ไทยที่บ้านเราเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร่วมงานด้วยกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าที่ไหนของเอเชียมีของที่ดีที่เราไป explore ด้วยกันได้ค่ะ
จริงๆส่วนตัวถ้าไลฟ์สไตล์เราในเรื่องของการกินเป็นยังไงคะ
อะไรนะคะ
ไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการกินของเราแหละ
อ๋อไลฟ์สไตล์ของการกิน จริงๆแอนเป็นคนที่ชอบชอบกิน <laughs> ชอบชอบ cuisine ของหลายประเทศชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบลองอะไรแบบ luxury แต่ชอบลองอะไรที่เป็น local ด้วย คือทุกที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ specialty ของแต่ละประเทศที่แอนชอบลองชอบ witness ชอบ experience ด้วย แล้วก็อยากมาให้ทุกคนมาลองทำเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกที่เหมือนที่ไทยเนาะเรามีหลายอย่างหลายแบบ แล้วก็หลายประเทศก็มีเหมือนเรา แต่ว่าเราต้องไปดูก่อน แต่ว่าที่ Tatler มีให้ดูค่ะ <chuckles>
ค่ะ อย่างในงานนี้มันจะเป็นเทศกาลอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่สุดอลังการมากๆส่วนตัวเราแบบอยากอยากทานอาหารแนวไหนในงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ งานนี้เหรอคะจริงๆแอนชอบแอนเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบเซอร์ไพรส์เลยแอนไม่ได้มากับแบบความคาดหวังอะไร แต่ว่าอยากมากับ experience ที่จะได้เอากลับไปคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ไปแนะนำด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะได้เจอเชฟระดับ
ใช
นานาชาติที่จะมาในงาน่นี้
ใช่สิ่งที่แอนชอบคือเชฟนานาชาติแล้วก็ในเอเชียด้วยนะคะ เขาเอาความเป็นของประเทศเขามาผสมกับ Luxury Cuisine กับแบบ Master Chef ของเขาอะซึ่งมันทำอะไรมัน elevate ความกินแล้วก็ความดื่มในในแต่ละแต่ละอย่างคือมันดีมากแล้วก็มัน exciting <chuckles>
แล้วอย่างเครื่องดื่มอะคะ ชอบทานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบอะไรที่แบบ refresh ชอบอะไรใหม่ๆ อะไรแบบซ่าๆ เปรี้ยวหวานบ้าง แต่ว่าไม่ได้เน้นอะไรค่ะ ชอบทุกอย่าง <laughs>
กินได้หมด
กินได้หมดค่ะ <laughs>
เอาฝากเชิญชวนให้คนแบบมางานนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน Tatler Best of Asia นะคะ มามาดูมาได้ประสบการณ์แล้วก็มา experience อะไรใหม่ๆนะคะ จากทั่วเอเชีย Best of the Best อยู่ที่นี่ที่ไทยนะคะ กับ Tatler ด้วยค่ะ
อ่าใครมี
พูดถึงน้องโอปอลหน่อยได้มีโอกาสได้เจอไหมคะหลังจากที่น้อง
กลับมากลับมา
เออกลับมา
ได้เจอตอนน้องลงเครื่องค่ะ ได้ไปรับน้องที่สนามบินค่ะ คือภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ เลย แอนกับแอนชีคือนั่งดูกันแล้วแบบเกือบจะร้องไห้อะเพราะว่าเหมือนแบบมมันใกล้มากๆแล้ว แล้วน้องทำดีมาก ตอบคำถามดีมาก แล้วคือไม่ได้พลาดตรงไหนเลย ไม่ได้ผิดตรงไหนเลย แต่ว่าบางอย่างใน ในวงการมัน control ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องทำดีมากแล้วก็ภูมิใจเรารู้เลยว่าน้องคือมงสามในใจของคนไทยแน่นอนค่ะ
แฟนๆยังหลายคนยัง move on ไม่ได้นะ กับกับกับครั้งนี้
<chuckles> เข้าใจค่ะ เข้าใจเพราะว่าเหมือนเราทำดีที่สุดแล้ว น้องก็ทำดีที่สุดแล้ว เราเหมือนเราเป็นแบบครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะ ตอนที่แบบคนในครอบครัวเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็อยากเห็นเขาประสบแบบความฝันของเขา ก็ไม่ได้อยากบอกให้ทุกคน move on แต่ว่าอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ support ให้น้องด้วยค่ะ เพราะว่าน้องยังมีอีกหลายอย่างที่น้องทำได้ เพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากค่ะ
จริงๆตอนประกวดเสร็จได้มีการแบบส่งกำลังใจให้น้อง
แอนก็ได้โพสต์ลงส่งกำลังใจ แอนรู้ว่าน้องได้แบบ message เยอะมากๆ เพราะว่าตอนที่แอนไปประกวดใช่ไหมคะ ก็ได้ข้อความเยอะมาก แล้วบางครั้งอ่ะ คนที่เราอยากคุยด้วยมันก็แบบไปลึกๆเข้าไปแล้วเลย แอนก็รอบอกน้องต่อหน้าเลยที่สนามบินเลยว่าแบบ you did your best and we're so proud of you.
จริงๆ อย่างก่อนหน้านี้มันมีกูรูนางงามเนาะเขาบอกว่าพอประเทศไทยสวยก็ส่งแล้วสายหวานก็ส่งแล้วสายฝอก็ส่งแล้วในมุมมองของแอนอะถ้าประเทศไทยจะต้องส่งปีหน้าแอนว่าอยากส่งแบบไหนไปอะไรอย่างเงี้ยใน Miss Universe อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ มีหลายคนถามแอนว่าถ้าแอนได้ส่งแบบสไตล์ไหนไป แอนก็ตอบว่าคนที่เหมือนน้องโอปอล
อืม
หน้าไทยเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ คือนี่คือไอเดียของแอนเลยแล้วเราส่งไปแล้วแต่เราไม่ได้มงอะหนูไม่รู้ว่าจะส่งใครไปแล้วอะ
เพราะอย่างล่าสุดแม่ปุ้ยก็ต่อลิขสิทธิ์ก็คือแม่ปุ้ยก็ต้องหาแบบไหนดีถ้าแอนว่าแอนจะมาช่วยแม่ปุ้ยได้ไหมปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าแอนเชื่อว่ามีคนหนึ่งที่จะเอามงกุฎสามมาให้คนไทยได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากให้เขาไปปรับตัวเหมือนรุ่นพี่หรือว่าคนอื่นในวงการ แต่อยากให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามี แล้วก็ส่ง energy ออกไปถึงจักรวาลแล้วก็ให้จักรวาลเลือกเราค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนแฟนๆนางงามเนาะเขาบอกว่าพอรู้ว่าปีหน้าเนี่ยคุณแม่ปุ้ยต่อสัญญาใช่ไหมบอกมีนาจะมาอะไรอย่างเงี้ยแอนว่าไงคะ
อืม ก็ลุ้นค่ะลุ้นค่ะอยากอยากเห็นทุกคนมาตามความฝันค่ะ ได้ยินว่าเจสซี่อาจจะมาด้วยวินอาจจะมาไอกันคือพร้อมที่จะเชียร์ทุกคนค่ะ
เจสซี่ด้วยไอกันด้วยอะไร
เพราะว่าทุกคนเก่งมากแล้ว Miss Universe Thailand เป็นเวทีที่จะเสริมความฝันของทุกคน แล้วก็ push ตัวทุกคนไปถึงความฝันของตัวเองด้วย ก็เชียร์นะคะ ถ้าจะมาก็เชียร์
เออ
แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ